นี้คือก่อนหน้านี้นัทก็เคยสงสัยว่าแบบสองอย่างนี้มันม้วนจะออกมาเป็นยังไง เวลาเราไปร้านทำผมเราก็จะพยายามไปลักจำวิชาจากพี่ช่างทำผมว่าแบบ อันนี้มันม้วนยังไงกลับไปเซตให้ดูหน่อยเซตให้ดูหน่อยได้ไหมกลับไปจะได้ไปลองทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น roll แบบอัตโนมัติคือสบายมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนรุ่นเก่า แต่ว่าอันเนี้ยพี่เขาบอกมันจะได้ curve ที่สวยกว่าดูธรรมชาติกว่าไม่เป็นก้อนเนาะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะนัทอ่ะก็จะมาเหมือนกึ่งกึ่งแชร์ trick ในการม้วนผมของนัทให้ดู หลังจากพอเราแบบผมยาวแล้วเราก็รู้สึกว่าสนุกกับการม้วนผมทำผมมากขึ้นเนาะ ทีนี้เนี่ยก่อนหน้านี้นัทก็มีที่ม้วนแบบอันนี้ดึกดำบรรพ์ที่แบบหมุน curl เองสมัยก่อน แล้วก็จะมีแบบที่มันเป็นแบบกดตรงเนี้ยแล้วก็เป็นหนีบอะคือจริงๆจะเอาตัวนั้นมารีวิวให้เพื่อนๆดูเพราะว่าร้านทำผมมาแนะนำให้ใช้อันนั้น แต่คือเมื่อกี้ลองแล้วมันเสียพอดีก็เลยแบบ เอาตัวนี้มาดีกว่าเนาะก็คือตอนแรกอุตส่าห์ทำเปิดคลิปเอาไว้เรียบร้อยเลยอันนั้นแหละ <laughs> ก็เลยอันนี้มาทำใหม่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอันนี้นะคะที่เป็นอัตโนมัติค่ะ อันนี้แบบ no spon นะ บอกก่อนคือนัทใช้เองอยู่แล้ว แล้วก็เลยจะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าการม้วนผมด้วยที่ม้วนสองอันนี้มันต่างกันยังไง อันนี้สบายมากตั้งแต่แบบรู้จักอันนี้แล้วผมยาวนะสบาย แต่ว่าถ้าผมสั้นๆน่ะ ไม่ได้ยาวมากอันนี้ดีกว่าเพราะว่าอันนี้ไม่ค่อยติดนะเป็นคนผมบางและสั้นเมื่อก่อน ก็เลยแบบว่าจะโอเคกับการใช้อันนี้มากกว่ามันอยู่ทรงกว่า เดี๋ยวจะมาดูนะคะว่าหลังจากม้วนสองข้างนี้จะเป็นยังไง ที่เปียกๆนี้ก็คือเออเราเขาเรียกว่าอะไรสเปรย์เซรั่มที่ปิดเกล็ดผม ป้องกันพวก ยู วี ความร้อนทำให้ผมไม่เสียอะไรอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ มันก็จะพอเปิดแล้วมันก็จะปรับแบบเนี่ยอุณหภูมิเมื่อก่อนนะใช้สองร้อยยี่สิบแล้วคือตัวเองเป็นคนผมเสียมาก แล้วก็ไปคุยกับพี่ช่างทำผมพี่เขาบอกว่าผมเสียยังกล้าใช้สองร้อยยี่สิบอีกเหรอคะน้อง <laughs> ก็เลยแบบว่าสองร้อยพอ แล้วก็กดตรงนี้มันจะมีเป็นตัวแบบไอออน เขาบอกว่าไอออนเนี่ยมันช่วยแบบว่าทำให้ผมไม่เสีย ไม่รู้เนาะอาจจะการตลาดหรือว่าอาจจะจริงอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้น แต่ก็รู้สึกว่าแบบเออกดเอาไว้ก็สบายใจกว่าในเมื่อมันมีฟังก์ชันนี้ นี่ อันนี้ตอนนั้นได้มาจากเออตั้งแต่สมัย รู้สึกว่านี่ตั้งแต่สมัยแบบว่าก่อนมีเจ้าตัวเล็ก อ่า อันนี้เขาก็จะแบบเมนเป็นเคลือบเนาะที่แบบรุ่นเคลือบรุ่นไอออนกำลังดังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอามาลองดูค่ะ นี้เดี๋ยวอังอัง test ดูนะคะ เคยมีเรื่องเล่าด้วยนะ แบบว่าแผลที่ขานัดอะมันเกิดจากตอนนั้นน่ะนัดเพิ่งไปทำผมมาใหม่ๆใช่ปะแล้วก็ม้วนเออ แล้วด้วยความเห่อแล้วก็แบบอยากอยากนอนตื่นมาผมสวยแล้วก็ม้วนก่อนนอน <laughs> นึกงอลมอะไรเงี้ยไม่รู้ แล้วจังหวะที่ปิดปิดสวิตช์เสร็จหมดแล้วนะ แล้วมันยังมีความร้อนอยู่แล้วมันลื่นมือเผอิญไปโดนขาแล้วก็แบบว่า พอง พอพองนั้นรีบวิ่งลงไปตู้เย็นเอาแบบ cooling pack ที่มันเป็นเจลสีฟ้าประคบเลย พอประคบปุ๊บ มันก็จะมีพวกแบบ แผลเนาะมันผุขึ้นมาแบบเป็นเหลืองๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีน้ำเราก็ต้องรอมันแห้ง คือแบบ กลายเป็นว่าแบบอยากจะสวยทำให้แบบเราจะต้องรักษาตัวอีกหลายเดือนจนตอนนี้แผลมันแห้งแล้ว เพราะว่ามีการทายา มีการเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าแบบฉันจะไม่กลับไปทำอย่างนั้นอีก คือฉันต้องจับมันให้มั่น อย่าให้มันโดนหน้า อย่าให้มันโดนตัว เพราะว่ามันเป็นแผลไหม้พวกนี้แล้วมันรักษายากมากเพื่อนๆ คือถึงต่อให้มียาลดรอยแผลเป็นยังไง แต่ว่า มันสู้ธรรมชาติไม่ได้อะหมายถึงว่าเราต้องไปเสียตังค์เพิ่มทำไม <laughs> นึกออกไหมในเมื่อเราไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า เออ ปล่อยปะผิวอะไรขนาดนั้นนะมีการทาหรืออะไรเรื่อยๆ ก็เลยรู้สึกว่าเราก็ต้องถนอมผิวของเราหน่อยแล้วแหละ อันนี้นะคะ อันนี้ผมที่ต่อมานะคะสามสิบนิ้ว ต้องการแบบยาวแบบสับช่วงนี้คือกำลังฮิต ก็จริงๆอ่ะเขาก็จะต้องมีการแบ่งผมเป็นแบบ สามสี่ ท่อนอะไรเงี้ยของนัดไม่ของนัดเน้นแบบว่า กะเองนะหนึ่ง สอง layer อย่างนี้ใช่ไหม ก็แบ่งกลางจากข้างหลังมาแล้วก็รวบประมาณนี้ จริงๆมันจะต้องมีหนังยางมันจะต้องมีอะไรด้วยแต่แบบ ไม่เอาขี้เกียจเน้นง่าย อันนี้นะคะพอจับมามันก็จะมีผม ช่ออื่นปนมานิดหน่อยก็หยวนนะทำให้ตัวเองเนาะ อันเนี้ยวิธีการก็คือพอ จับไปใส่ตรงกลางแล้วก็ทวิสต์อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวจะซูมเฉพาะช่วงผมให้เพื่อนๆได้ดูระหว่างทำนะคะ เมื่อกี้คือไม่ชัดก็เลยแบบจับให้ดูอีกทีนึงค่ะ อย่างนี้แล้วก็ทวิสต์ก็คือแบบ มันห่างหายจากการใช้อันนี้ไปนานแล้วเหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่ว่าอยากแบบเออแชร์ให้ดูความต่างเพราะบางทีน้องๆก็ถามว่าแบบ เออ ใช้ที่ม้วนผมแบบไหนแล้วก็แบบ อันที่หนูมีเนี่ยถ้าหนูแบบว่าเออไม่อยากจะซื้อใหม่อะพี่ มันจะทำยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยอันแต่อันนี้มันจะต้องแบบ ดึงกระชากนิดนึงแบบหมุนๆอะไรอย่างเงี้ย พอทำเสร็จหัวมันก็จะสั่นๆนะแต่ว่าเนี่ย มันก็จะได้เกลียวประมาณนี้ค่ะนี่ อ่ะ เริ่มที่ช่อต่อไป มันก็จะดึงแบบดึงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะดึงปมต่อเหมือนกันนะ แต่ก็สำหรับคนที่แบบว่า ก็ไม่อยากต้องไปเสีย คือถ้าช่วงที่นัดแบบเรียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบหาเงินได้ด้วยตัวเองอะ นัดก็ไม่ได้ขอเงินพ่อแม่ซื้อของแบบฟุ่มเฟือยนะพยายามแบบ ทำงานเออใช่ตอนเรียนเราก็หางานทำแล้วก็ แล้วก็เก็บตังค์อยากได้อะไรก็ซื้อเอาพ่อแม่เขาก็จะให้ในประมาณนึงเราก็รู้สึกว่าโอเค เขาอยากให้อะไรเราก็ให้แต่ว่าอะไรที่เราอยากได้เองเราก็หาเอง เขาจะได้ไม่มาบ่นเรา <laughs> ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็จะแบบนี้ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นเกลียวเกลียวแบบนี้ เอาจริงๆนัดว่านะมันแบบ พอๆกันกับอัตโนมัติแหละแต่ว่ามันอาจจะมีความแบบคลายตัวมากกว่าไงแต่ว่าไอ้ตัวหนีบอะ ไอ้ตัวหนีบที่ให้เพื่อนๆดูอันแรกนั้นที่เกือบจะทำแล้วอะ อันนั้นน่ะดีสุดเลยแบบร้านทำผมเขาเชียร์อันนั้นเขาบอกว่าไม่เกี่ยวด้วยนะว่าแบบแกนจะใหญ่จะเล็กอะคือแบบแกนเล็กแต่ว่าเราทำแบบหลวมๆได้คือเนี่ยพยายามให้ผมมันเป็นแบอย่างนี้ แบแล้วก็แบบไล่ไปอย่าให้มันเป็นกระจุก เพราะว่าความร้อนมันจะได้เดินเส้นผมทุกอนูแล้วก็ มันจะได้เป็นลอน แบบเกาหลีคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จริงๆนี่แทบจะไม่ได้แบ่งผมแล้วแหละก็คือ ปล่อยเลย ตามไหนตามนั้นเพราะว่า เน้นง่ายอันนี้พอดีจังหวะนะจะออกไปข้างนอกก็เลยได้มีโอกาสมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูปกติ ถ้าไม่ได้จะไปไหนอะก็แบบ ขี้เกียจไงไม่ได้มานั่งทำคลิปอะไรอย่างนี้เพราะว่า ลูกก็จะมามาขอเข้ามาด้วยแล้วอันนี้มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันแบบมีความร้อนเราก็เลยรู้สึกว่า มันอันตรายต่อเบบีของเราไปสักหน่อย ต้องให้เขาไปอยู่ที่อื่นเล่นที่อื่น เนี่ยมันก็จะได้เกลียวประมาณนี้นะคะ อ่ะ เหลือช่อสุดท้าย ตรงนี้เราจะ เราจะทำให้มันแพรก็คือแบบอย่างเงี้ย ให้มันแบ แล้วก็ ทวิส ไป อย่าร้อนมากนะร้อนมากแบบ ผมไหม้เด้อ อันนี้ก็ต้องแบบว่าสำหรับมีคนแบบ พอมีทักษะมีเทคนิคประมาณนึงในการแบบว่า หมุนทวิสแต่จริงๆมันเป็นคือเป็นที่หนีบตรงแต่มันเอามาม้วนได้ นี่เห็นไหมแต่มันก็ต้องจับให้หมด อ่ะโอเคอันนี้ก็เสร็จละ ขอปิดกันนะคะกลัวมากเลยค่ะ วางให้เรียบร้อยไม่อยากแบบประสาทซ้ำรอย อันนี้ก็ ประมาณนี้เห็นไหมรอนมันก็จะเป็นแบบ คล้ายๆแล้วก็จับให้มันหมุนๆก็ได้นี่ ประมาณนี้อ่ะ แบ่งเป็นตามช่อๆก็ได้จะได้เห็นอย่างนี้เนาะ พอปล่อยทิ้งไว้พอพอเราจะไปข้างนอกเราก็หวีมันก็จะคลาย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองตัวนี้กันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ที่เราใช้ location เนี้ยเพราะว่าแบบลูกเราเราล็อกห้องไง ขอยืมห้องน้องนิดนึงแต่ว่ามันเคยเป็นห้องของเราแหละ ก็ยังมีรูปเราอยู่ก็ อันนี้นะคะเราก็เปิดแล้วก็ปรับความร้อนไป สองร้อยยี่สิบแต่อันนี้ใช้สองร้อยยี่สิบรู้สึกโอเคเพราะว่าเขามีตัวเคลือบกันความร้อนได้ดีกว่าเพราะว่า อย่างนั้นถ้าใช้ต่ำกว่าสองร้อยยี่สิบอะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยอยู่ก็เลยแบบว่าเออ จะใช้ตัวสองร้อยยี่สิบให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้เดี๋ยว อังๆนิดนึง มันเริ่มร้อนแล้วมันร้อนไวเหมือนกันนะคะ โอเค ก็นั่นนะแบ่งผมสามส่วนเหมือนเดิม เราจะเอาข้างล่างก่อน ตั้งแต่ต่อผมมานะรู้สึกแบบ ชีวิตในการทำผมดีขึ้น นี่อย่างเงี้ย เราก็เอาไปใส่ในซี่ ใช่ไหม แล้วเราก็หมุน แล้วอยากให้มันหมุนออก เราก็หมุนไปทางนี้มันก็จะดูดผมแล้วเข้าไป แค่นั้นเลย แล้วเราก็จะกดหมุนค้างเอาไว้ก็ได้ หรือว่าแบบเราจะปล่อยเอาไว้เฉยๆก็ได้ อย่างเงี้ย ให้เก็บผมให้หมด แล้วก็ปล่อย แค่นั้นเลย ชีวิตแบบรู้สึกง่ายมากเลยเห็นไหม น่าเลยรู้สึกเลิฟกับการใช้อันนี้มาก แต่ว่าลอนมันอาจจะไม่ได้คลายแบบเกาหลีเกาใจอะไรขนาดนั้น แต่ก็ คือแบบแม่นะ แม่ต้องเน้นงานไว <laughs> ก็อันนี้ก็โอเคตอบโจทย์ค่ะ เดี๋ยวจะนับสักสิบวิให้เพื่อนๆได้ดู โอเค หมุนสักทีแบบย้ำย้ำลอนมันสักหน่อย จ้าดา นี่มันจะออกมาประมาณนี้ค่ะ เนี่ยก็จะได้ลอนคล้ายๆ ถ้าอยากได้แบบแน่นกว่านี้ ก็ย้ำได้นะ แต่ว่า นัดแบบไม่ได้ชอบเกลียวแน่นๆไงอย่างที่บอกคือนัดอยากได้ลอนแบบ ไอตัวหนีบอันนั้นอยู่ แต่คือมันเสีย ถ้าทนไม่ไหววันไหนก็คืออาจจะต้องซื้อที่ม้วนใหม่ <laughs> สปอนเข้าได้นะคะ จะรีวิวให้ดูค่ะว่า ว่าการใช้มันเป็นยังไงบ้าง เนี่ยค่ะ ถ้าเราต้องการให้แบบว่าแน่นก็จับมาอยู่ในล็อก ก็หมุนประมาณนี้แล้วก็ค้างเอาไว้ค่ะ อันนี้เสร็จไปอีกอันหนึ่งแล้วนะคะ เรามาต่อกันเลย คือแบบว่าอันเนี้ยมันดีตรงอย่างที่แบบว่า ช่อไหนบางทีมันหลุดลอดมือเราไปเนี่ย อย่างถ้าเป็นก้อนเนี่ยคืออย่างนี้ แต่ว่า ถ้าเราต้องการให้มันเป็นลอนแบบ เด้งเลยเนี่ย เราก็จับให้มันแบน บางทีมันอาจจะมีช่อเก่าปนไปด้วยอย่างนี้ก็ไม่ต้องตกใจก็ไม่เป็นไร เออ ปนมั่งคายมั่งก็ได้ มันก็ง่ายๆดีค่ะ นี่ อ๋อ แล้วก็อันนี้ก็เกริ่นคร่าวๆ อันนี้นะต่อผมมาประมาณ ตั้งแต่เดือนสี่แหละ รู้สึกว่าชีวิตแบบดีขึ้นจริงๆ เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นคนผมบาง แล้วก็แบบผมเสีย เวลาเราม้วนบ่อยๆ อะไรเงี้ย เราก็จะ ต้องมานั่งกังวลเนาะ ทา ก็ทาออยล์ทาเซรั่มอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่มันก็ยังเสียอยู่ดี แต่พอมีผมต่อเรารู้สึกว่าเราม้วนเราทำอะไรด้วยเราไม่ต้องกลัว เพราะเดี๋ยวถึงเวลาเราก็ไปเอาปมออก มันก็เอาความยาวอะไรอย่างเงี้ยเล็มออกได้ <laughs> แบบมันไม่ใช่ผมแท้ของเราอะอย่างเงี้ย เราก็มีโอกาสเติมได้เรื่อยๆ ก็สบายใจขึ้นค่ะในการทำผม นี่เห็นไหม อันนี้มันจะเป็นลอนแบบลอนเลยอะ ถ้าเราเนี่ยทิ้งไว้มันก็จะเป็นลอนอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ต่อนะคะ อุ๊ย ระหว่างที่ทำให้เพื่อนๆดูก็คือแบบลูกหิวละ เดี๋ยว รู้สึกตอนนี้น่าจะให้กินนมอยู่ เดี๋ยวกินนมเสร็จแล้วก็ นมกล่องนะ ลูกโตแล้ว ให้กินนมแล้วเดี๋ยวให้กินข้าวแล้วก็เดี๋ยวจะออกจากบ้านไปให้เขาไปเรียนก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปธุระ ชอบปนบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไร เน้นแบบว่า หัวเราเองสบายใจ <laughs> ก็คือแม่เป็นคนแบบว่า เออ รักสวยรักงามนิดนึง นี่ขนาดตั้งขาตั้งกล้องยังตั้งบนเตียงเลยอ่ะ สั่นสะเทือนนี่เพื่อนๆอย่าบ่นนะ เออ ของแบบเยอะ ของตัวเล็กทั้งนั้น อันเนี้ยเราก็หมุนก็ได้ถ้าเราไม่แน่ใจว่าแบบ เกลียวที่เราทำเอาไว้อะ มันจะอยู่ดีไหม หรือว่าแบบช่อมันจะพันกันไหม เราก็เนี่ยกดค้างไว้อย่างงี้ก็ได้ คือจริงๆนะชอบกดค้างนะ เพราะรู้สึกว่าแบบลอนที่ออกมา มันแบบว่ามันดูเก็บ เก็บดีเทลดีกว่า เนี่ย ประมาณนี้ เออ อ่ะ อันนี้ก็เดี๋ยว ช่อข้างหน้า ก็ แบ่งอีก แบ่งไปอีก นี่ ช่อเล็กก็มันก็ทำได้นะ ช่อใหญ่มันก็ทำได้ แต่แค่ว่าถ้าช่อเล็กก็ต้องพยายามให้มันมาอยู่ข้างในแกนตรงนี้ แต่ถ้าช่อใหญ่ก็ อยู่ข้างนอกได้เลย มันจะไม่หลุดออกมา เนี่ยพวกเศษผม ก็เอาไปใส่ได้ เออ มันก็กินเข้าไปให้ อย่างนี้ ชัดๆ เห็นไหม เพื่อนๆมีทริคดูแลผมต่อยังไงก็มาแชร์กันได้นะ คือแบบนัทก็ยังเป็นมือใหม่เนาะ ยังไม่ได้ตอกแบบผมนานมาก ก็ ดูแลแบบ ถามบ้างมั่วบ้างลืมบ้าง <laughs> จากร้านน้ำผม <laughs> นี่ อันนี้มันจะรู้วุ่นวายนิดนึง ก็เราก็จับอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ให้เขาหมุนเพื่อเก็บเข้าเกลียวแบบนี้ไปค่ะ อ่ะ เห็นไหม เขาก็จะหมุนเข้าไปเอง จะเปรียบเทียบความแตกต่างสองฝั่ง ถ้าเมื่อยก็ปล่อยก็ได้ <laughs> อันนี้นะคะเพื่อนๆก็คือแบบ นี่ลงมาให้ดู อันนี้นะคะก็คือเกลียวที่ได้จากการม้วนผมสองฝั่ง อันเนี้ยอัตโนมัติ อันเนี้ยแบบใช้มือทวิส นี่ เพื่อนๆชอบแบบไหนกัน เพื่อนๆบอกว่าจริงๆไม่ต่างกันเลย ใช้ไหนก็ได้ เนี่ย มา อันนี้มันอาจจะดูเป็นแบบกลมมากกว่าด้วย เพราะว่าแบบมันเพิ่งเสร็จ อ่ะ อันนี้คือรวมให้เพื่อนๆดูนะ ประมาณเท่ากัน แล้วถ้าคลี่เป็นแบบช่อๆล่ะ ถ้าคลี่เป็นช่อๆก็หมุนตามเมื่อกี้ที่เราแบบ ที่เราม้วนอะแบ่งสักสามอัน จะได้เห็นความแตกต่างแบบว่าการเกาะกลุ่ม การคลายตัว อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนอันนี้ก็จะ <laughs> ทดลองแบบว่าสไตล์นักวิทยาศาสตร์ <laughs> ประมาณนั้น อันนี้นะคะ อืม นี่ นัดว่าแบบมันก็คือๆกันนะ มันก็ใช้แทนกันได้อยู่ เผลอๆนะชอบแบบใหม่มากกว่าด้วย ก็ นั่นแหละค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ จบไปแล้วนะคะ กับการรีวิวการใช้เครื่องม้วนผมทั้งสองแบบให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ คนที่กำลังหัดลองฝึกทำผม หรือมีแผนว่าแบบ เรามีเครื่องม้วนผมแบบนี้ เราอยากจะม้วนให้มันได้เหมือนเครื่องรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย มันทำได้ไหม มันทำได้นะ ก็คืออย่างที่บอกอะ ก็อาศัยแบบว่าศึกษาตามคลิป หรือว่าดูเทคนิคจากช่าง หรือเวลาเราไปร้านทำผมแล้วก็ถามพี่ช่างได้ เขาไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอก เขาบอกได้อยู่แล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้นัทขอลาไปแต่งตัวต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปธุระละ ไปกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เดือนตุลาคมนะคะ ขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงค่ะ